ครับ ก็ขอสวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับเนาะ บ่ว่าไทยว่าลาวว่าใกล้ว่าไกลนะครับผม เข้าสู่ช่อง 99 บ่าวอีสานใต้ Channel นะครับผม ครับ มื้อนี้พี่กะสิมาพี่พาพี่พาน้องเนาะครับเนาะ มาพิสูจน์เบิ่ง หรือว่ามาเบิ่งดวงวิญญาณของตาผู้หนึ่งนะครับ ซึ่งเพิ่นได้ผูกคอตายในห้องน้ำนะครับ ซึ่งบ้านนี่ก็อยู่ท้ายวัดป่าช้าเฮานี่ละ บ่ห่างจากป่าช้าปานใดนะครับ เพิ่นได้เสียชีวิตมาประมาณปีกว่าๆ ต้นมกราว่าหั่นนะครับผม ซึ่งเพิ่นได้ผูกคอตายในห้องน้ำนะครับ แล้วก็พวกเพิ่นมาหากินหาอยาก ก็ได้พบได้เห็นนะครับ ดวงวิญญาณของตาเพิ่นนะครับ ย่างวนเวียนในบริเวณนี่แหละครับ ในบริเวณบ้านฮ้างเพิ่นนี่แหละนะครับ กะพวกมาใส่หนูใส่หยังเพิ่นก็ได้ บางคนก็ขนหัวลุกขนหยังไปตามๆ กันนะครับ ก็เลยสิพาพี่น้อง พาพี่พาน้องพิสูจน์เบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ กะประวัติของเพิ่นกะคักอยู่นะครับ ปกติแต่ก่อนกะเป็นผู้เฒ่าผู้โถผู้หนึ่ง แต่ว่าก็ชอบเล่น นี่แหละครับ ก็คือเพิ่นบ่รู้ว่าเพิ่นน้อยอกน้อยใจจั่งใดนะครับ เพิ่นผูกคอตาย ตายในท่านั่งนะครับ ในห้องน้ำนะครับ ก็เลยสิพาพี่พาน้องไปพิสูจน์เบิ่ง ปะ พี่น้อง ปะ ผมพาลุยนะครับ พาไปเบิ่งนำกัน ไปเบิ่งพร้อมๆ กันครับ ลุ้นพร้อมๆ กันพี่น้อง มาคนเดียวคือเก่านะครับ มื้อนี้ค่อนข้างเงียบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเด้อ เข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ เป็นกำลังอกกำลังใจให้นะครับเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องนะครับ ในช่องนี่แหละครับ 99 บ่าวอีสานใต้ Channel นะครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้ นี่ครับ มาพบมาพ้อมาฮอดหม่องเพิ่นอยู่แล้วครับ ซากปรักหักพังนะครับ หลังจากเพิ่นเสียชีวิตแล้ว ลูกเต้าเหล่ากอก็ได้รื้อถอนบ้านเพิ่นไปนะครับ ลุ้นๆ พร้อมกันพี่น้อง โอ้ ใบไม้หลายพี่น้อง พี่น้อง ได้ยินเสียงหยังบ่ครับเมื่อกี้นี่ พี่น้องได้ยินบ่ เสียงดังมาจากหลังคานะครับ เสียงดังมาจากหลังคาเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมจับไฟดีๆ ก่อน พี่น้อง อยู่ดีๆ ง่าไม้แห้งก็หักลงมาแล้วครับพี่น้อง ขนาดยังบ่ทันถึงห้องน้ำนี่ ห้องน้ำที่เพิ่นผูกคอตายยังบ่ทันถึงนะครับ นั่นครับพี่น้อง ห้องน้ำอยู่ใน ขนาดเฮาย่างมาส่ำนี้ก็ยัง มาดีตามมาดีนะครับ หวาดเสียวพี่น้อง โอ้โห พี่น้อง ง่าไม้ตกมาได้ยังไงพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง เข้าสู่บรรยากาศแล้ว นี่คือหม่องเพิ่นเคยนอนนะครับผม หม่องเพิ่นนอน นั่นเป็นห้องน้ำนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเลาะลงไปแกะ นี่ห้องน้ำนะครับพี่น้อง ที่เพิ่นผูกคอตายท่านั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพิสูจน์ พาพี่น้องไปเบิ่งกัน ตั้งเฮาย่างเข้ามานี่ก็คือท่อนไม้ร่วงลงมาครับ เอาอยู่แล้วพี่น้อง เอากันอีกแล้ว ความหลอนใกล้เข้ามาแล้วเนี่ย ฮกนะครับ ถ่ายโดยรวม นั่นคือบ้านเพิ่น ที่เพิ่นรื้อไปแล้วนะครับ มีแต่ซากปรักหักพังเลยพี่น้อง มีโอ่งมีไหครับ ขนาดเฮายังบ่ทันเห็นห้องน้ำเลยพี่น้อง เงาหยังพี่น้อง เงาไหนยังในบ้านฮ้าง คืออยู่ในนั้นครับ คือเป็นคนลือลัดลือลัดเมื่อกี้นี่ เห็นคนลือลัดลือลัดแน่นอน นี่ครับพี่น้อง เริ่มเข้าสู่ความร้อนอีกแล้ว มาดีครับ มาดี เอาอยู่แล้วพี่น้อง ง่าไม้ร่วงอีกแล้วพี่น้อง โอ้โห มา พาลุยเบิ่งห้องน้ำกัน ลุ้นไปพร้อมกันพี่น้อง นี่คือประตูห้องน้ำนะครับ นี่พี่น้อง นี่แหละครับ หม่องที่แกผูกคอตายในท่านั่งนะครับพี่น้อง โอ้ พี่น้อง ความเสียวมาเต็มๆ เลยครับ ง่าไม้หล่นลงกันสองเทื่อเลย ความเสียวเต็มๆ เลยพี่น้อง ฮกนะครับ ต้องย่างอย่างระวังจังหน่อยก่อน เสียงหยังเลยครับ โอ้ คือเสียงคนย่าง คือเสียง เอาอีกแล้วพี่น้อง เสียงดังมาจากห้องน้ำแล้วครับผม เขย่าหลังคาห้องน้ำแล้ว โอ้ ฮะ เขย่าหลังคาห้องน้ำแล้วพี่น้อง โอ้ สุดยอดนะครับพี่น้อง อ่ะ ผมจะพาพี่น้องลุ้นเบิ่งห้องน้ำอีกเทื่อกันนะ นี่นะครับห้องน้ำ <coughs> ที่เพิ่นได้เสียชีวิต อ่ะ พี่น้องเบิ่งพร้อมกัน เมื่อกี้เสียงดังเทิงหลังคาห้องน้ำนะครับ ข้างหก ค่อนข้างหก โอ้ เจอเต็มๆ สามเทื่อสี่เทื่อพี่น้อง ความหลอนแล้ว พุ้นนะครับห้องน้ำ ที่เสียงดัง เสียงง่าไม้หักลงมานะครับ พี่น้องได้ยินบ่ ขนคิงลุกครับพี่น้อง ขนคิงลุกเลย ก็อย่าลืมนะครับเด้อ ครับผม เบิ่งแล้วก็ให้แรงแรงใจนะครับ ช่อง 99 บ่าวอีสานใต้ Channel นะครับผม กดแชร์ กดติดตามนะครับ ให้กำลังใจกันนะครับผม มื้อนี้เสียวอีหลีครับพี่น้อง บ่ทันถ่ายทำ ง่าไม้หักมาจากหลังคา ย่างไปฮอดก่อนที่ฮอดห้องน้ำ ง่าไม้หักอีก แล้วก็ยังมีเสียงลกดังในห้องน้ำอีกนะครับ เมื่อกี้เฮาเข้าไปเบิ่งสองรอบก็บ่มีหยัง แต่ก็เสียวอยู่ครับ ค่อนข้างเสียวอยู่นะครับผม ค่อนข้างเสียวๆหลัง เพราะว่ามาคนเดียวครับมื้อนี้ มาผู้เดียวนะครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับเด้อ คลิปนี้โคตรเสียวเลย เอาอีกแล้วพี่น้อง ดังมาจากหลังคาอีกแล้ว ถ่ายหลังบ้าน เดี๋ยวหม่องปลักหักพานะครับ หม่องไว้แหกแตกโปนะครับ มืดนะครับพี่น้อง ก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับผมนะครับ ที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะครับ เมื่อกี้เฮาพาเบิ่งกะมีเสียงดังเทิงหลังคา แล้วก็ในเทิงห้องน้ำนะครับ ก็ตามเข้าไปดูในห้องน้ำ กะบ่ทันเห็นหยัง แต่ว่ามีเสียงให้ขนหัวลุกตลอดเวลานะครับ สำหรับพี่น้องก็ได้นะครับ ลุ้นๆ พาพี่น้องลุ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆพี่น้อง โอ้ ผมขนคิงลุกนะครับ ขอฝากพี่ฝากน้องไว้นำแน่นะครับ กับช่อง 99 บ่าวอีสานใต้เฮานะครับผม ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามารับชมก็ได้ อย่าลืมครับ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดหัวใจ เป็นกำลังใจนะครับเด้อ คลิปนี้ก็ขอจากพี่จากน้อง ลาพี่ลาน้องส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ติดตาม EP 2 ต่อไปครับผม สวัสดีครับ